สวัสดีครับ ผมโค้ชฟาน วันนี้มี Challenge มาให้ลองทำ เรียกว่า Skipping หรือกระโดดไปข้างหน้าขาเดียว การทำ Skipping เป็น Drill หรือ Exercise ที่ผู้วิ่งตั้งแต่เพิ่งเริ่มจนถึงนักกีฬาอาชีพ ควรที่จะทำ ประโยชน์ของการฝึก Skipping เป็นการสร้างความแข็งแรงทั้งร่างกาย ฝึกสรีระหรือ Mechanics ของการวิ่งให้ดีขึ้น สร้าง Mind Muscle Connection ให้สมองสั่งงานร่างกายให้ทำงาน และให้ร่างกายเชื่อมต่อเวลาเราวิ่งเราจะแข็งแรงขึ้นและจะไม่เหนื่อย มาดูกันครับว่าจะทำกันยังไง เริ่มต้นเราจะกระตุ้น hip flexor เพื่อที่จะดึงเข่าขึ้นมาข้างหน้า ข้อเท้าดึงขึ้นหรือ dorsiflexion แขนตรงข้ามกับขา เปิดนิ้ว engage core ศอกอยู่ เก้าสิบ องศา ขาหลังจะเขย่งขึ้น พร้อมแล้วสลับข้าง ขาตรงข้ามกับแขน เขย่งขาหลังขึ้น วางลงที่อุ้งเท้า ไม่ก้าวไปข้างหน้า ไม่งั้นจะลงที่ส้นเท้า พอเราพร้อมแล้ว กระตุ้นแกนกลางของเราให้สะโพกของเรายืด ล้มไปข้างหน้า ส้นเท้าลอย ดึงเข่าขึ้น แล้วก็เริ่มทำ skipping Challenge Skipping ของเรามีหลายระยะทางให้เลือกนะครับ สามารถที่จะเลือกในระยะที่เหมาะสมกับ level ของเรา